ตามรอยอภิธรรมมัทธสังหะตามแนวพุทธธรรมสำหรับการฝึกวิปัสสนากรรมฐาน <d iam ond ing> เพื่อทำความรู้จักชีวิตตามหลักอภิธรรมเ <d iam ond ing> กื้อกูลแก่การศึกษาพุทธธรรมเชิงลึกและการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานโดยวัดยาณเวศกวัยร่วมกับอภิธรรมมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย วัดระฆังโคสิตารามวรมหาวิหารกลับมาอ่านพุทธธรรมกันอีกรอบหนึ่งหลวงพ่อสมเด็จแสดงว่าพระพุทธเจ้าแสดงเรื่องปฏิจจสมุปบาทนั้นเนี่ยแสดงแบบแจกแจงองค์ธรรมก็ได้ หรือพูดแบบไม่แจกแจงองค์ธรรมก็ได้คือสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีก็คล้ายๆที่เมื่อกี้พูดว่าเพราะอวิชชาอย่างนี้อย่างนี้จึงทํากรรมอย่างนั้นอย่างนั้นพอทํากรรมอย่างนั้นอย่างนั้นก็ส่งผลเป็นวิบากอย่างงนอย่างงนเนี่ยพูดไปอย่างเงี้ยโดยไม่ต้องออกชื่อก็ได้ก็คือไอ้สิ่งนี้สิ่งนี้มันมีเพราะไอ้สิ่งนั้นสิ่งนั้นไอ้สิ่งนั้นสิ่งนั้นมันมีเพราะไอ้สิ่งโน้นสิ่งโน้นอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ได้อะพูดหลักการอย่างเงี้ยก็ถูกเน่ยหรือจะพ จะพูดกี่ชื่อก็ได้อีกพูดหลายแบบอีกคำสรุปทั้งสองแบบคือแบบที่ระบุชื่อกับแบบไม่ระบุชื่อเนี่ยได้ความตรงกันและเท่ากันปัญหาอยู่ที่ความหมายของศัพท์ที่ต้องทําความเข้าใจกันต่อไปอ่านะเพราะฉะนั้นจะเรียกว่าปฏิจสธุบาทเรียกว่าความเป็นปัจจยาการเป็นเหตุปัจจัยกันของสิ่งทั้งหลายลยก็ได้หมดประโยคเดิมในหนังสือพุทธธรรมเนี่ย พอเราเห็นตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยกลับมาอา่านอ๋อเป็นมีนี่เองนะฮะในพุทธธรรมแสดงต่อไปว่าต้องรู้ทันความหมายของศัพท์ด้วยว่าคําว่ามีเนี่ยหมายถึงเป็นด้วยน,นี่เราเคยพูดกันไปในตามรอยพุทธธรรมแล้วนะว่าอาวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมีเนี่ยคำว่ามีเนี่ยไม่ได้หมายความแค่ว่ามันมีแต่มันเป็นอย่างไรด้วยเนะเพราะฉะนั้นอวิชชามีมากสังขารมันก็เป็นอย่างหนึ่งอวิชชามีน้อยแต่ยังมีอยู่สังขารมันก็เป็นอย่างหนึ่ง อะไรอย่างเนี้ยนะเป็นต้นอวิชาก็ไม่ใช่เป็น first c a u s ะอันนี้พูดตัวอย่างในคัมภีร์คราวที่แล้วแสดงให้ดูแล้วด้วยนะว่าไม่ใช่ว่าอาวิชาเป็นตัวต้นเพราะอาวิชาเองก็มีปัจจัยนะฮะจะบอกว่าอาสวะเป็นปัจจัยให้เกิดอวิชาก็ได้หรือจะพูดว่าสังขารวิญญาณน,นามรูปสลายยตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานเป็นปัจจัยแก่อวิชาก็ได้เมื่อกี้ก็มีตัวอย่างใน อภิธรรมนัยนให้ดูแลเพราะฉะนั้นอวิชาก็ไม่ใช่ต้นเรื่องเพียงแต่มันก็เป็นจุดหนึ่งของระบบปัจจัยาการทั้งหมดนั่นเองฉงั้นการแสดงปฏิจจสมุปบาทจึงไม่จําเป็นต้องครบ12หัวข้ออย่างที่แสดงตามรูปแบบอาจจะแสดงต่างๆกันไม่ตายตัวอันนี้ถ้าใครสนใจไปดูตัวอย่างได้ในอธกถาวิพังคืออธกถาของอภิธรรมปิดก คำพีที่สองเนี่ยนะก็แสดงอย่างว่าเมื่อกี้เลยก็คือบางทีเนี่ยท่านแสดงปฏิจจสุบาทแบบต้นไปปลายก็ได้แบบปลายไปต้นก็ได้แบบกลางไปต้นก็ได้กลางไปปลายก็ได้มีหมดนยกตัวอย่างเช่นแสดงแบบต้นไปปลายก็ได้อวิชาไปสังขารสังขารไปวิญญาณไล่ไปเนี้ยก็มีอย่างตัวอย่างในพระสูตรชื่อมหาตันหาสังคยสูตร นี่เป็นตัวอย่างในพระสูตรนะอันนี้เป็นอรถคถาอภิธรรมเวลาอธถคถาอภิธรรมอธิบายเนี่ยท่านก็ยกพระสูตรมาแสดงนะตรงนี้ก็จะให้ผู้ศึกษาเนี่ยได้เกิดความเข้าใจว่าอภิธรรมกับพระสูตรเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นคนละโลกแล้วมาโต้แย้งขัดแย้งกันนะคือเรื่องเดียวกันแต่เพียงแต่อธิบายต่างแง่ต่างมุมกันเท่านั้นเองนะแล้วหลักฐานก็ซัพพอร์ตซึ่งกันและกันในพระสูตรนั่นแหละบางทีก็อธิบายแบบ ตรงกลางไปปลายก็มีเช่นมาเริ่มที่เวทนาเลยแล้วเวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดการติดยึดคืออุปาทานอุปาทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพเกิดชาติอย่างนี้ก็มีหรือแสดงจากปลายไปต้นก็ได้หรือแสดงจากกลางกลางไปต้นก็ได้นะมีหมดนะเพราะฉะนั้นก็แสดงให้เห็นว่า อย่าไปยึดปฏิจจสมุปบาทต,ต้องมีสิบสองข้ออย่างนี้เท่านั้นเดี๋ยวจะเข้าใจว่าเหตุเดียวผลเดียวแต่ในความเป็นจริงเนี่ยหลายเหตุเกิดหลายผลแล้วเวลาการจะแสดงเรื่องสิ่งที่มันเกิดจากหลายเหตุปัจจัยเกิดผลหลายอย่างเนี่ยหยิบตรงไหนมาแสดงก็ถูกจะแสดงไม่ทั้งสายก็ไม่ผิดเราไปอ่านก็จะได้รู้สึกว่า เอ๊เดี๋ยวใครไม่เข้าใจหลักการจะนึกว่าเอ้ยพระพุทธเจ้าตัสขัดแย้งกันซะแล้วเนี่ยปฏิจจสมุทิบางที่แสดงอย่างหนึ่งอีกบางที่แสดงอีกอย่างหนึ่งพอเราเข้าใจหลักการจริงๆก็จะพบว่าไม่ได้ขัดกันเลยเหมือนพูดเรื่องวัฏจักรของน้ำจะพูดทั้งสายก็ได้จะพูดบางท่อนบางช่วงเน้นหนักในกรณีบางอย่างก็ได้ถ้าไปพูดในกรณีเมืองหนาวอาจจะพูดหิมะไม่พูดว่าฝนถ้าพูดเมืองร้อนอาจจะพูดว่าฝนไม่พูดลูกเห็บแต่มันก็คือถูกทั้งนั้น และกระบวนการนี้เนี่ยก็แสดงเป็นวัตตะหรือวงจรความสิ้นสุดจึงไม่มีณนะที่นี้แท้จริงองค์ประกอบช่วงนี้กลับเป็นขั้นตอนสําคัญอย่างยิ่งอีกตอนหนึ่งของการหมุนเวียนไปนะฮะกล่าวคือโสกปริเทวทุกโทมนัสอุป雅ก็เป็นปัจจัยเรียกว่าอาสวะเป็นปัใจจัยให้เกิดอวิชชาขึ้นมาอีกนะพูดง่ายๆก็คือว่าวงจรเนี่ยมันไม่ได้จบรอบเดียวมันก็วนต่อไปอีกเมื่อเรากระทำกรรมยิ่งสมมติว่าทากรรมด้วยกิเลส ด้วยอวิชชาตันหาอุปาทานยิ่งทะเลาะยิ่งโกรธกันมันก็ยิ่งทําให้เรามืดบอดโอกาสที่เราจะเข้าใจความจริงจะรู้ว่าในขอในกรเนี่ยเขาคิดยังไงต่อเรากันแน่เนี่ยมันก็ยิ่งไม่คิดแหละมันก็ยิ่งปรุงแต่งด้วยมโนตัวเองไปเรื่อยๆว่าเขาเกลียดเราแน่เขาโกรธเราแน่อวิชามันก็ยิ่งหนาขึ้นโอกาสจะรู้ความจริงมันก็น้อยลงวงจรปฏิจจสวุวบรทมันก็ยิ่งดำดิ่งไปในทางเลวร้ายมากขึ้นเรื่อยๆเ,เพราะฉะนั้นอวิชาก็ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆมี อาสวะเป็นปัจจัยมีการกระทํากรรมที่เป็นอกุศลเป็นปัจจัยต่ออวิชชาให้หนักขึ้นหนักขึ้นไปได้ด้วยรูปนี้เนี่ยก็มาสรุปอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งก็คิดว่าเราน่าจะเข้าใจชัดพอสมควรแล้วล่ะรูปนี้ก็มาแสดงเป็นลําดับเหตุการณ์ให้เห็นคือชุดนี้เป็นปัจจุบันถ้าพูดแบบพระสูตรถ้าพูดแบบอภิธรรมก็รวมเอาตรงเนี้เข้ามาด้วยก็เป็น อวิชาสังขารที่อยู่ในขณะจิตนี้ด้วยก็ได้สิ่งสำคัญเมื่อเราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันก็คือเมื่อเราเรียนรู้เรื่องนี้แล้วก็หมายความว่าจะต้องเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้ด้วยว่าเราจะจัดการกับวงจรน,นี้อย่างไรก็แปลว่าต้องอยู่ด้วยปัญญากระบวนการก็คือเอาละในขั้นต้น ตราบใดที่ยังจัดการกับอวิชชาไม่ได้คือวงจรมันก็ยังเป็นอยู่ถูกไหมหรือแม้แต่กรณีกิริยาจิตเป็นพระอาหารหันต์แล้วไอ้วงจรนี้มันก็ยังอยู่นะมันก็ดําเนินไปแต่ดําเนินไปคนละแบบกับเราในขณะที่มันดําเนินไปเนี่ยถ้าเราเป็นปุถุชนเราก็ทํายังไงได้ล่ะก็ทําตรงที่เวทนาเนี่ยพยายามให้มันไม่ปรุงแต่งที่จะกระทํากรรมที่เป็นอกุศลมากนะักยังไงมันก็ยังทํากรรมนะ แต่ว่าเมื่อเหตุปัจจัยมันมาให้เกิดผัสสะเกิดเวทนาเช่นได้ยินเสียงคําด่าก็ดีโดนแดดร้อนก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยเราจะกระทํากรรมคือพบอันใหม่กรรมมาพบไปในทางไหนเพราะฉะนั้นกระบวนการที่เราจะจัดก,การได้ก็คือพยายามให้ไปในทางดับทุกขในทางดับทุกคือสร้างเหตุปัใจจัยให้ไปสู่นิพพานแต่มันยังไม่ได้นิพพานในขณะนั้นหรอกนะมันก็ทํากุศลกรรมไปก่อนกุศลกรรมซึ่งอยู่ในวงจรปฏิจสมุบาทน,นั่นแหละ เป็นปัจจัยนำไปสู่ทางออกจากวัตตะคือต้องสร้างกุศลกรรมไปเรื่อยๆนะเมื่อประสบเหตุตามวงจรเนี้มีอะไรมากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจเราแล้วเกิดเวทนาอย่างใดก็ตามเนี่ยเราก็พยายามจัดการตรงนี้อย่าให้มันไปในทางตัณหาก็คือปรุงแต่งจิตเพื่อจะทํากรรมใหม่เนี่ยโดยไม่ให้ทหําด้วยตามแนาจกเสตัณหาปรุงแต่งจิต โดยที่มีกิเลสตัณหาให้น้อยลงอาศัยการฟังสุตตะมากๆอาศัยการมีสติอาศัยการโยนิโสมนสิการพิจารณาทำกุศลให้มันดีวงจรมันก็ยังดำเนินไปนะแต่ดําเนินไปในทางที่ดีขึ้นดีขึ้นถ้าเราปรุงแต่งตรงนี้เป็นอกุศลกรรมวงจรมันก็ดําเนินไปนะแต่มันดําเนินไปแบบแย่ลงแย่ลงแต่การจัดการละตัณหาเป็นคลาวๆอย่างเนี้ยยังไม่พอ ต้องจัดการที่อวิชชาต้นเหตุตรงนี้ด้วยซึ่งจะจัดการอาวิชชาให้หมดไปได้อย่างไรล่ะก็จะต้องเจริญวิปัสสนาอย่างว่าจะไปรอกแก้ตรงนี้ไม่พอนะแต่ถามว่าควรทำไหมควรนะควรทำว่าเมื่อรับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายในแต่ละขณะของชีวิตแล้วก็ต้องมีสติมีโยนิโสมนสิการมาแทนที่กิเลสตัณหาเพื่อกระทำกรรมให้เป็นกุศลแต่ถ้าทำอยู่แค่นี้ ก็ดีแหละก็ยังเกิดอีกยังเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะแต่ก็เวียนว่ายแบบคนดีแต่ถ้าอยากออกจากวัฏฏะต้องทำเหตุคือละอวิชชาด้วยอย่างนี้นะฮะสรุปของสรุปอีกทีหนึง่งตามภาพรวมพุทธธรรมหลงวงพ่อสมเด็จก็สรุปว่าพวกเรกระสรู้อะไร ถ้าว่าตามธรรมก็คือตัดสลุกความจริงของชีวิตว่าชีวิตคือรูปนามขันห้าซึ่งรูปนามขันห้าไม่ได้เกิดลอยๆนะเกิดจากเหตุปัจจัยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรียกตัดสรุกก็คือเข้าใจกฎธรรมชาติคือปัจจัยาการความเป็นไปของสิ่งทั้งปวงก็คือเรื่องอิทัปปัจจยาตาปฏิจจสมุปบาทนี่แหละว่าสิ่งทั้งหลายเกิดเป็นกระบวนการอย่างนี้ซึ่งไองกระบวนการเนี้ย S <S มันก็ทําให้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายนั้นเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งเที่ยงแท้ถาวรก็เลยเกิดเป็นสภาวะลักษณะว่าสิ่งทั้งหลายเนี่ยที่มันเกิดมันเกิดเพราะเหตุปัจจัยนะมันไม่ได้คงอยู่ถาวรแล้วเหตุปัจจัยมันก็ไม่ถาวรเพราะฉะนั้นตัวผลมันก็ไม่ถาวรด้วยแล้วการที่มันเกิดจากเหตุปัจจัยเนี่ยแสดงว่าไม่ได้มีปัจจัยใดปัจจัยเดียวเป็นเจ้าของอัตตาที่จะสั่งบังคับสภาวะธรรม แต่ละอย่างแต่ละอย่างให้เป็นไปตามอํานาจของตนไดนเน้เมื่อเข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายเป็นอิทัปัจจยตาก็เข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายมีลักษณะเป็นไตรลักษณ์แล้วเมื่อสิ่งทั้งหลายที่มันเป็นอย่างเนี้ยมันเป็นไตรลักษณ์มันเป็นอิทัปัจจยตาเนี่ยเมื่อมันปรากฏเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเกิดขึ้นได้เพราะมันมีเหตุปัจจัยมาก่อนก็คือกิเลสกรรมส่งผลให้เกิดสภาวะวิบากอันเนี้ย ทำให้เกิดปฏิสนธิวิญญาณปฏิสนธิจิตเกิดขึ้นเป็นผลทาให้เกิดวิบากวิญญาณวิบากจิตรับรู้เสียงคาําด่าวิบากจิตเนี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆมันเกิดจากกรรมที่ทํามาในอดีตไอสิ่งที่เกิดขึ้นเนี้ยมันก็มีสภาวะเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ถาวรคือมีลักษณะเป็นไตรลักษณ์อันบุคคลใดไปเผลอยึดมันอีกมันจะสร้าง ปัญหาแก่เราถามว่าไอ้ตัววิบากที่เกิดคือปฏิสนธิจิตก็ดีวิบากจิตก็ดีสภาพร่างกายเรากร,รมชะชรูปก็ดีที่มันเกิดมาเป็นขณะเนี้ยอันเป็นวิบากจากกรรมที่ทําในอดีตไม่ว่าจะเป็นกรรมชาตินี้กรรมชาติก่อนก็ตามเนี่ยตัววิบากที่เกิดเนี่ยเป,เป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์ขั้ศหะก็เป็นถูกไหม เป็นทุกขสัตย์ในความหมายว่ามันเกิดจากสมุทยสัจจะใช่ไหมล่ะมันเกิดจากสมุทยสัจจะก็คือกิเลสอวิชชาตันหาอุปาทานในอดีตจะเป็นอดีตพบก่อนก็ได้อดีตพบนี้ก็ได้เป็นปัจจัยให้เกิดวิบากเมื่อเป็นปัจจัยให้เกิดวิบากตัววิบากเนี่ยมันก็เป็นทุกขสัตย์ในตัวอยู่แล้วเพราะเกิดจากสมุท,ทยัยและตัวทุกขสัตย์เนี้ยก็มีสภาพปรากฏคือ ชรามรณะซึ่งเป็นอาการอย่างหนึ่งของทุกเรียกว่าเป็นทุกสามันตัวมันก็เป็นทุกข์สัตว์แล้วนะมีอาการเป็นทุกขคือชรามรณะนั้นะนะตัวมันก็เป็นวิบากที่เกิดจากอาวิชาตันหาในอดีตวิบากที่พูดเนี่ยเกิดจากอาวิชาตันหาที่ทําในอดีตใช่ไหมจะเป็นภพนี้หรือภพก่อนก็ได้เป็นปัใจจัยให้เกิดวิบากตอนนี้ไอ้ตัววิบากตัวเนี้ยก็คือทุกข์สัตว์ ขั้นหนึ่งแล้วนะแล้วถ้าในปัจจุบันเราไปเผอยึดเผอตัณหาอุปาทานในสิ่งนี้อีกเราก็จะทำกรรมใหม่อีกตรงนี้ก็เป็นสมุทัยอีกรอบหนึ่งสมุทัยนี้ก็จะเป็นปันใจจัยให้เกิดทุกข์สัตว์วนต่อไปอีกอถ้าพูดโดยย่อก,ก็จะกลายเป็นวงอย่างนี้ใช่ไหมกิเลสกรรมวิบากวนไปงี้เรื่อยๆถ้าไอตัววิบากที่มันเกิดขึ้น แล้วเราละกิเลสได้ถ้าเราละกิเลสได้มันก็ไม่สร้างกรรมใหม่ที่เป็นแย่ๆเมื่อไม่สร้างกรรมใหม่มันก็ไม่เกิดทุกข์อันใหม่ไม่เกิดทุกข์อันใหม่เช่อนอะไรไม่เกิดโศกปริเทวะอย่างเงี้ยได้แต่ไอ้ตัวมันเองอ่ะมันก็ยังชรามลณะอยู่ดีนะมันมีกระแสของทุกข์สองชั้น ทุกชั้นที่หนึ่งคือทุกของตัววิบากนั่นเอง ấy, ก็เป็นทุกขสัตว์ที่มีอาการคือชรามระในตัวอยู่แล้วต่อให้เราไม่ไปตัณหาอุปาทานยึดมันเนี่ยมันก็ชลามระแต่ถ้าเราไปตัณหาอุปาทานยึดมันอีกมันก็จะเกิดกรรมเกิดภพเกิดชาติชรามรณะโศกปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาตอีกชั้นหนึ่งไปอีกเพราะฉะนั้นในกรณีนี้แปลว่าต่อให้เป็นพระอาหารหันเนี่ย ถามว่าพระอาหารหันต์เนี่ยยังมีวิบากไหมก็มีก็มีสภาพร่างกายแต่ท่านไม่ไปยึดในสภาพร่างกายนั้นเมื่อไม่ไปยึดท่านก็ไม่เกิดโทมนัสอุปายาตแต่ถามว่าตัวร่างกายท่านยังมีลักษณะเป็นไตรลักษณ์ไหมมีมีลักษณะเป็นทุกขศาสตร์ไหมอันบุคคลไปยึดแล้วจะเป็นทุกข์ได้เป็นแต่ท่านไม่ยึดแต่ถ้ามีใครอยากจะไปยึด ขันของท่านได้ไหมก็ได้เช่นพระวัตรลี่ไปยึดในขันของพระพุทธเจา้าใครไปรยึดก็เป็นโสกะปริเทวะทุกโทมานัตอุปายาตแก่คนที่ไปยึดแต่ตัวพระอาหารหันต์นั้นไม่ยึดแล้วเพราะฉะนั้นก็สรุปว่าสิ่งที่พระเจ้าตรัสรุ้ก็คือตรัสรุปปฏิจจสมุปบาทความเป็นปัจจัยาการปัจจัยาการนั้นก็คือลักษณะที่ปรากฏออกมาเป็นไตรลักษณ์นั่นเองแล้วลักษณะของสิ่งทั้งหลายที่เป็นไตรลักษณ์นั้นเนี่ย ถ้าบุคคลใดไปยึดก็จะเกิด้ทุกส่วนเสริมเมื่อกี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นกระบวนการนี้ก็เลยอธิบายเหตุของการเกิดทุก์ขก็คือกระบวนการมาเมื่อกี้กิเลสกรรมวิบากเนี่ยตัวกิเลสคืออวิชาตัญหาอุปาทานชุดนั้นเน่ยคือเหตุเรียกว่าสมุทยัยสัจจะทำให้เกิดทุกข์เรียกว่าทุกขสัจจะ กสัจจะรู้ความจริงชุดนี้แล้วจบแค่นั้นหรือเปล่าว่าสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ถ้ารู้แค่นี้ก็ไม่ได้ออกจากวัฏฏานี้ก็ต้องพูดเรื่องมัชฌิมาปฏิปทาต่อคือพระพุทธเจ้านอกจากจะตรัสรู้กระบวนการความเป็นไปเมื่ออย่างที่ว่าเมื่อสักครู่แล้วเนี่ยก็ทรงตรัสรู้กระบวนการปฏิบัติของมนุษย์ด้วยว่าเมื่อธรรมชาติมันเป็นอย่างเนี้ยแล้วมนุษย์จะเอาอยัางไงอ๋อมนุษย์ก็ต้องจเจริญมรร จเจริญมัคไม่ใช่หมายความว่าแค่จเจริญกุศลเท่านั้นแต่ต้องหมายถึงกุศลที่ไปถึงขั้นปัญญาที่เรียกว่าวิปัสนาญาณจนกระทั่งเกิดมัคทั้ง8ดพรั่งพร้พรอมเรียกว่าเกิดมัรคจิตนั่นแหละคือคําว่ามัคในอริยสัพท์ที่แท้จริงหมายถึงต้องไปถึงขั้นมัรคจิตจึงจะนิโรธได้แล้วถ้าอย่างนี้นิโรธจะหมายความว่าไง นิโรธก็ต้องพูดให้ชัดว่านิโรธก็คือดับเหตุแห่งทุกข์ไม่ใช่ดับทุกข์ทุกมันเป็นผลไปแล้วที่เราต้องการดับคือดับเหตุแห่งทุกข์เพราะฉะนั้นในกรณีพระอระหันเนี่ยท่านดับเหตุแห่งทุกข์ได้เพราะฉะนั้นท่านไม่สร้างทุกข์ใหม่แต่ไอ้ทุกข์เก่าวิบากเก่าก็ไปตามเหตุที่มันเป็นไปนั่นแหละแต่ท่านดับเหตุแห่งทุกข์ท่านไม่สร้างทุกข์ใหม่แต่ท่านไปตามดับทุกข์ขัดไม่ได้นะเพราะฉะนั้น ไอ้บิบากเก่าก็ยังเป็นไปจนกว่าท่านจะดับขันปรินิพานถ้าดับขันปรินิพานคือขันขันห้าดับไปด้วยก็ไม่เกิดอีกแล้วอ่ะอย่างนั้นเนี่ยก็จะชัดว่าทั้งทุกอันใหม่ก็ไม่สร้างตั้งแต่วันที่ตัดสร้แล้วแต่ทุกเก่ายังมีอยู่คือทุกขสัตร์เก่าที่ส่งผลมาก็ยังมีจนดับขันปรินิพานก็จะไม่เกิดทุกอันใหม่ด้วยคือไม่เกิดพบใหม่ด้วย ในหนังสือภาพรวมพุทธธรรมก็จะแสดงความสัมพันธ์ของปฏิจจสมุปบาทขันห้าและไตรล,ลักษณ์อย่างที่ว่าเมื่อกี้นะฮะว่าเมื่อเราเข้าใจความเป็นปฏิจจสมุปบาทก็จะเข้าใจว่าขันห้าทั้งหลายมีลักษณะเป็นไตรล,ลักษณ์ปฏิจสมวัตก็เป็นเรื่องเดียวกับอริยสัจสี่อย่างที่พูดเมื่อสักครู่นี้นะฮะรายละเอียดอยู่ในภาพรวมพุทธธรรมนะอันนี้ไม่พูดซ้ําเอาสไลด์เก่ามาเปิดคร่าวๆให้ดูว่าสิ่งที่พูดไปในตามรอยพุทธธรรม ก็คือเรื่องเดียวก,กันกับที่พูดในวันนี้นะเพียงแต่ว่าเอาตัวอย่างในคัมภีร์อภิธรรมมาขยายความเพิ่มเติมเท่านั้นเองแล้วก็มาสรุปลงท้ายเป็นการปฏิบัติโดยยกเอาตัวอย่างในหนังสือประทีปสองธรรมที่ท่านแสดงเรื่องกิจในอริยสัจว่าเมื่อผู้ปฏิบัติเข้าใจเรื่องปฏิจสมุบาทเข้าใจเรื่องอริยสัจแล้วเนี่ยในการปฏิบัติเนี่ยนะก็คือการมาสังเกตร,รู้ทุกนั่นเอง กิจที่ต้องทําต่อทุกขัตย์ก็คือกําหนดรู้การกําหนดรู้ทุกขัตส์คืออะไรล่ะทุกขัตย์ก็คือสภาวะรูปนามขันห้านั่นเองเห็นไ,ไหมเพราะฉะนั้นรูปนามขันห้าคือทุกขัตย์คือสภาวะของสิ่งทั้งหลายที่มันเป็นไตรลักษณ์อ่ะอันบุคคลใดไปเผอยึดด้วยตนาอุปาทานแล้วเนี่ยก็จะเกิดทุกอาการต่างๆเกิดขึ้นตามแต่กรณีเห็นไ,ไหม เพราะฉะนั้นหน้าที่ของผู้ปฏิบัติที่จะเจริญวิปัสสนานะก็คือกําหนดรู้ทุกข์สัตว์ที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละเพราะการรู้ทุกก็คือรู้ตามสภาวธรรมคือจิตเจตสิกรูปนั่นเองนะเพียงแต่ว่าไอ้จิตที่เรารู้เนี่ยในการเจริญวิปัสสนาเนี่ยมันก็รู้ได้เฉพาะจิตที่เรามีอ่ะนซึ่งมนุษย์คนหนึ่งปุถุชนเนี่ยอาจจะมีจิตได้ไม่ครบแปดสิบอดด้วยละ ใช่ไหมเช่นว่าเราเข้าฌานไม่ได้มันก็ไม่มีจิตแบบพลเข้าฌานเน่เพราะะน้นะเอาจริงๆจิตที่เรารู้ได้ถ้าว่าแบบอภิธรรมเนี่ยก็อาจจะเหลือไม่กี่ดวงอะที่เรามีปรากฏในชีวิตของเราเราก็รู้ไอ้อันที่เกิดนะไม่ต้องไปตามให้ครบแปดสิบเอ็ดอย่างว่าไม่ใช่ bon, ดาร์กอนบอลใช่ไหมอะไรเกิดก็รู้อันนั้นนะฮนะเพียงแต่ให้รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดมาให้เรากําหนดรู้เนะี่ยไม่ได้ไปต้องผักใสไล่ส่งมันในเวลาปฏิบัติจริงไม่ต้องรู้มากมายขนาดนั้นรู้เพียงที่ บางชนิดก็เริ่มปฏิบัติได้แล้วผู้เขียนคือหลวงพ่อประโมทเนี่ยท่านบอกว่าโลภะเจตสิกเนี่ยแม้ว่าเป็นตันหาเนี่ตัวตันหานี่ยจะอยู่ในหมวดสมุทยสัจจะซึ่งว่าโดยกิจแล้วควรละแต่เมื่อมันเกิดก็กําหนดรู้ด้วยแต่รู้แล้วเนี่ยในแง่ของกิจที่ควรทําเนี่ยกิจหลักๆเนี่ยมันต้องละด้วยนะท่านก็เลยจัดอยู่ในหมวดต้องละใช่ไหมแต่ถามว่าผู้ปฏิบัติกําหนดรู้ได้ไหมก็กาหนดรู้ได้เพราะฉะนั้น วิธีรู้ทุกเนี่ยหลวงพ่อปราโมทก็แนะนําว่าหนึ่งรู้ให้ถูกตัวนะก็คือรู้ไปที่รูปนามขันหะรู้ไปที่ตัวปรมัตสองอย่าบิดเบือนหรือดัดแปลงการรับรู้คือไม่เพ่งไม่แสวงหาไม่บังคับถ้าเราไปพยายามจะบังคับให้ลมหายใจต้องสั้นต้องยาวไปบังคับมากเนี่ยก็กลายเป็นตันหาคือขณะที่เราไปบังคับเราบังคับมันด้วยตันหาก็ไม่ต้องไปบิดเบือนมันรู้ตามรู้ตาม,ตามที่มันเป็น มีโยนิสโสมนสิการและหรือกัลยาณมิตรเพื่อที่จะทําให้เราเห็นปรมัดไม่ใช่บัญญักนะก็ต้องศึกษาต้องพิจารณาหรือมีกัลยาณมิรช่วยชีย้แนะมีตำหลับตําราช่วยบอกหน่อยไม่งั้นคน,คนปกติเนี่ยความคุ้นชินของชีวิตเนี่ยเวลามองชีวิตมันเห็นบัญญัติก่อนไม่ค่อยเห็นปรมัดแม้แต่ผู้ปฏิบัติศึกษาบ้างแล้วเนี่ยไปสังเกตมันก็อาจจะเริ่มเห็นบัญญัตินั่นแหละก็เห็นไป และรู้แล้วค่อยๆใส่ใจปรมัดมากขึ้นใส่ใจมากขึ้นมันก็จะค่อยๆเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นไปเองรู้ทุกข์ไม่ใช่ละทุกข์สิ่งที่เราต้องละคือละตัณหาแต่เวลาผู้ปฏิบัติเห็นทุกข์เนี่ยบางทีก็จะเร่งไปอยากจะละทุกข์อยากจะให้ทุกข์มันหมดมันไปสั่งทุกข์ไม่ได้แราะหน้าที่ต้องให้ชัดว่าเรามีหน้าที่รู้ทุกข์กหนดรู้ทุกข์ไปเมื่อไหร่เราไปอยากให้ทุกข์ดับเนี่ยเมื่อนั้นเป็นตัณหา เมื่อเราเตือนใจอย่างนี้ยเวลาปฏิบัติเราก็จะปฏิบัติแบบไม่ไม่ไปกดข่มบังคับตัวเองอ่ะฉันจะต้องปฏิบัติแล้วมีแต่สุขฉันจะต้องปฏิบัติแล้วไม่เกิดทุกข์ฉันจะต้องปฏิบัติแล้ว,อ,ลวอย่างนั้นอย่างนี้เพราะไอ้ขณะที่คิดอย่างนั้นก็คือตัณหานั่นเองนะฮะส่วนสมุทัยเป็นสิ่งที่ควรละสําหรับนักปฏิบัติน่าจะสนใจตัณหาตามในที่ทรงแสดงในมหาสติปัฏฐานสูตรก็คือตัณหาทางช่องทางทั้ง6 ก็จะเห็นชัดว่าเมื่อเราเห็นรูปสวยๆใจมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อเรากินอาหารแล้วอร่อยๆใจมันเป็นยังไงมันก็จะเห็นอาการความอยากได้ความติดยึดในรสชาติอะไรต่างๆเนี่ยได้ชัดนะก็สังเกตไปเมื่อเราสังเกตนั่นแหละก็เป็นการดับทุกข์ไปเนี่ยขออภัยเป็นการดับสมุทัยไปในตัวเพราะเมื่อเรามีสติระลึกรู้ขณะที่มีสติก็เป็นกุศลเมื่อเป็นกุศล ไอ้สภาวะกิเลสตัณหานะั้นมันก็เบาลงไปหน่อยหนึ่งหยุดไปชั่วขณะถ้ามีสติรู้บ่อยๆอำนาจของอกุศลมันก็เบาลงเบาลงแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยผู้ปฏิบัติใหม่ๆหรือแม้แต่ไม่ใหม่เนี่ยบางทีเรารู้ก็จริงเนี่ยแต่อวิชชาหรือตัณหามันก็ไม่ได้หยุดมันก็ยังเป็นไปแต่ก็ยังดีดีกว่าไม่รู้เลยถ้าไม่รู้เลยนี่มันก็อาเสวนาะปัจจัยความเสพคุณของอกุศลมันก็ยิ่งมีกําลังมากนะ เพราะฉะนั้นรู้ไว้แต่ละขณะรู้ก็ดีแต่ก็ต้องฝึกให้รู้ได้บ่อยขึ้นต่อเนื่องขึ้นมีกําลังของสติมากขึ้นมากขึ้นส่วนนิโรธควรทําให้แจ้งแต่อยู่ดีๆเราจะไปวิ่งเดินหานิพพานจากความว่างไม่ได้นิพพานไม่ได้แปลว่าว่างไปซสิทุกอย่างนิพพานแปลว่าสิ้นตัณหานิพพานไม่ได้แปลว่าต้องไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นอย่าไปเข้าใจผิดว่านั่งสมาธิเจริญวิปัสนาแล้วจะต้องว่างจะต้องไม่มีอะไรจะต้องไปเพ่งพิจารณาความว่างไม่ใช่สิ่งที่เราต้องทําคือรู้ความจริงของรูปนามนั่นแหละนะแล้วเดี๋ยวถึงวันหนึ่งถ้าเราละตัณหาได้จริงสภาวะนิพพานมันก็ปรากฏเองเหมือนคนเดินทางไปเชียงใหม่หน้าที่คือเดินอย่าไปมัวมองหานิพพานตั้งแต่ออกจากบ้านอย่าไปมัวมองหาเชียงใหม่ตั้งแต่ออกจากบ้านหาไงก็ไม่เจอเดินไปก่อน หน้าที่เราคือเดินเดินไปตามมัคหน้าที่ที่ต้องกระทาต่อมัคคือเจริญมัคควรเจริญเพื่อถึงนิพพานมีสองประเภทคือมัคที่มีรูปนามเป็นอารมณ์ก็คือตอนที่ฝึกเจริญวิปัสสนาก็มีรูปนามเป็นอารมณ์ตรงนั้นยังเป็นโลกียมมัคแต่ก็ต้องเจริญโลกียมมัคคือกุศลที่เรียกว่ามหากุศลนั่นแหละจนถึงโลกุตระมัคนะอย่าไปรังเกียจโลกียมมัคนะอย่าไปบอกว่าโอ้ปฏิบัติธรรมต้องโลกุตระมัคเพราะฉะนั้น จะเจริญโลกิยมัคไม่ได้ไม่ถูกไม่ใช่ก็ต้องเจริญโลกิยมัคนั่นแหละคือเจริญวิปัสนาคือมหากุศลจิตมีรูปนามเป็นอารมณ์นั่นแหละไปจนกระทั่งวิปัสนายานแก่กล้าก็จะเกิดมัคจิตที่มีนิพพานเป็นอารมณ์เกิดขึ้นนั่นเอง